นิทานเรื่อง กุ๋งกิ๋งรักเพื่อน จะเป็นยังไงกันนะนิทานเรื่องนี้ กุ๋งกิ๋งเบิกบานยิ้มแฉ่ง ผูกโบสีแดง น่ารักสดใส ร่าเริงยิ้มง่าย ใจดี กุ๋งกิ๋งจึงมีเพื่อนรักมากมาย กุ๋งกิ๋งช่างเจรจา คะขาจ้าจ๋าเวลาลงท้าย น้ำเสียงอ่อนหวานน่าฟัง ไม่แผดเสียงดัง หรือพูดหยาบคาย เมื่อวานแม่ทำคุกกี้ กุ๋งกิ๋งใจดี หอบมาถุงใหญ่ ชวนเพื่อนมากินด้วยกัน เราต้องแบ่งปัน และมีน้ำใจ เห็นเพื่อนขมักเขม้น รีบเก็บของเล่นที่วางทิ้งไว้ กุ๋งกิ๋งไม่ได้เล่นด้วย แต่เข้าไปช่วยด้วยความเต็มใจ กุ๋งกิ๋งเห็นเพื่อนทะเลาะกัน ช่วยห้ามทันควัน โกรธกันทำไม เกี่ยวก้อยคืนดีนะจ๊ะ เป็นเพื่อนกันนะ ต้องรักกันไว้ เพื่อนแกล้งแลบลิ้นปลิ้นตา กุ๋งกิ๋งไม่ว่าใจเย็นเข้าไว้ นับ1ถึง10เร็วพลัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กุ๋งกิ๋งอดกลั้นแล้วเดินหนีไป กุ๋งกิ๋งวิ่งไม่ระวัง ชนเพื่อนอย่างจัง ไม่ได้ตั้งใจ กุ๋งกิ๋งรีบกล่าวขอโทษ เพื่อนยิ้มไม่โกรธ บอกให้อภัย เอ๊ะ กระเป๋าสตางค์สีฟ้าของเพื่อนนี่นา คงทำตกไว้ รีบเก็บกระเป๋าจากพื้น แล้วนำไปคืน เพื่อนแสนดีใจ เห็นเพื่อนซึม เศร้าสลด นั่งน้ำตาหยด ร้องไห้เสียใจ กุ๋งกิ่งปลอบแล้วบอกว่า โอ้โอเพื่อนจ๋า ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร เพื่อนๆ กุ๋งกิ่งใจดี ทุกวันจะมีขนมมาแบ่งให้ ปุยฝ้าย ขนมปังกรอบ กุ๋งกิ่งชอบชอบ ขอบใจจ้า ขอบใจ กุ๋งกิ่งน่ารัก นิสัยดี จึงเป็นที่รักของเพื่อนมากมาย เล่นกับเพื่อนสุขสันต์หรรษา หัวเราะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เริงร่าสบายใจ ถ้าเด็กๆ เป็นคนที่น่ารัก นิสัยดี ก็จะมีเพื่อนรักมากมายเลย เหมือนกับกุ๋งกิ่ง